ปาก กัด กัด ตีนถีบ
จับ
ผี เสือ
จับเสือสองมือ จับเสือมือเปล่า
ซัก ซัก ขยี้
น้ำ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซักผ้า
ขวานผ่าซาก
ดึง ชักเขย่อหน้า ดึงหน้า ดึงหน้าหลังชนฝา ดึง
ดึง
ชักหน้า ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ตัด ตัด
ตัดหางปล่อยวัด
ตา ปิด ปิดตา ตาบอด ตาบอด ใส่แว่น ตาบอดได้แว่น
ไอ้โม่ง คลุมถุงชน
คน บริษัท พนักงาน
โอ้ตุ๊กปลาตุ๊กปลา
ตกเบ็ด ตกปลา
ตุ๊กปลา
จับปลา โอ้โห
พระ พระอาทิตย์
อ่างน้ำ <laughs> ตกเบ็ด จับ ส่งของ ยกของ
จับ
จับปลา บ่อน้ำ อุ้ยไม่ได้แล้วข้าม
ทหาร โมเดล โอ้ยนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
สูงไงคะแล้วก็อยู่สูงก็คือเจ้าอาวาส
ผมไม่รู้
อันนี้คือเกม
จะได้โบนัส
โอ้ คนดีมาก
มากเลยนะ
โอ้พี่น้ำพี่น้ำ